สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TJ TJ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูพัสดุสกุชชี่
อันนี้ก็คือเราสั่งมาตั้งแต่วันที่ 22 เดือน 2 นั่นก็คือ 22 กุมภานี่เราสั่งมาจากร้าน Heart For Kris นี่ ร้านนี้เนาะ
ยังไงก็ถ้าเราอ่านชื่อร้านผิดอะไรยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกัน
นี่นะที่อยู่ แล้วก็เราส่งเป็น EMS 67 บาท
นี่
และใหญ่กว่ามือเราอะ
แกก็ไม่
4 บวก 8 เนาะมันเขียนไว้อย่างนี้
เปิดเลยดีกว่า เอาของออกมาก่อน อันนี้ก็คือเราแกะไปแล้ว ก็แกะพัสดุไปแล้วนะ รู้กันอยู่แล้วป้าว่าเราแกะไปแล้วเพราะว่ากล่องมันเปิดอยู่พูดอะไรมากทำไมเนี่ย
นี่วันนี้เราก็ได้มาทั้งหมด 4 ชิ้น ชิ้นแรกก็คือนี่ Princess C เหรอ Princess Z อะไรสักอย่าง เป็นของทางร้านเนาะ นี่สีฟ้า สโล เห็นว่ามันน่ารักดี แล้วก็เป็นของทางร้านก็เลยลองสั่งดู ชิ้นต่อมาก็จะเป็นมะม่วงของ Cutie Creative นี่ สโลมาก มีสติกเกอร์ นี่ Cutie Creative ชิ้นต่อมาก็จะเป็นของ Cutie Creative ก็คือ Luna Monster Doll เนาะ นี่ สโลเหมือนกัน เป็นหัวใจน่ารักดี นี่ Cutie Creative นี่ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นสุดท้ายของเราในวันนี้นะ ก็คือ Choco Chip แบบส้ม นี่คือสโลมาก นี่ อันใหญ่ด้วย ใหญ่ใหญ่เนี่ย ใหญ่นะ นี่ เป็นแบบส้มเนาะ มันก็เขียนไว้อยู่ เป็นของสามแบรนด์ร่วมกันเนาะ นี่ สามแบรนด์ สโล ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตาม ไลค์ แชร์ ก็ถ้ามีอะไรจะเม้นมาคุยก็เม้นมาได้เลย ติชมมาได้เลยด้วย ไปละ บ๊ายบาย